นี่เป็นทรัพย์สินบางส่วนของนายประชาประสบดี อดีตสสสมุทรปราการพรรคเพื่อไทย แกนนำเสื้อแดงในสภาที่รวยที่สุด เขาและภริยาเป็นเศรษฐีที่ดิน มูลค่ารวมกันกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท ส่วนของสะสมแกนนำแดงปากน้ำ เป็นอาวุธปืนหลายชนิด นายประชามีความมั่งคั่งสูงสุดในกลุ่มสสเสื้อแดง มีทรัพย์สินกว่า สองร้อยสิบสาม ล้านบาท ส่วนอันดับสอง ตกเป็นของนางสาวจารุพันธ์กุลดิลก รวย หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านบาท อีกคนที่รวยทะลุร้อยล้าน คือนายก่อแก้วพิกุลทอง นายณัฐวุฒิใสเกื้อ มีทรัพย์สิน สิบเจ็ด ล้านบาท ถือว่ารวยขึ้นราว แปดแสน หากเทียบกับสมัยยื่นบัญชีทรัพย์สินหลังพ้นตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายวิภูแถลงพัฒนภูมิไทย ติดอันดับ สิบ มีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สิน แปดแสน บาท ทั้งหมดนี้ถูกเปิดเผยต่อสาธารณะในการเปิดบัญชีรายการทรัพย์สินและหนี้สินของสส สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า คน หลังพ้นจากตำแหน่งครบปี นับจากยุบสภา เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เมื่อรวมมูลค่าทรัพย์สินแกนนำแดงในสภาทั้ง สิบ คน พบว่าทรัพย์สินทะลุ ห้าร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท น้อยกว่าแกนนำกปปส เก้า คน ที่เคยอวดบัญชีทรัพย์สินต่อสาธารณะ ต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา มีทรัพย์สินรวมกันกว่า สองพันสองร้อย ล้านบาท เฉพาะนายณัฐพล ทีปสุวรรณคนเดียว รวยกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท รองลงมาคือนายถาวรเสนเนียม ไม่ต่างจากโฆษกกปปส นายเอกนัฏพร้อมพันธ์ บุตรชายบุญธรรมของนายสุเทพเทือกสุบรรณ ที่รวยหลักร้อยล้าน แถมปลอดหนี้ ส่วนนายพุทธิพงษ์ปุณกัน และนายสาธิตวงศ์หนองเตย รวยใกล้เคียงกันที่ หกสิบ ล้านบาท นายสุเทพเทือกสุบรรณจึงกลายเป็นคนที่จนที่สุดในหมู่แกนนำกปปส เพราะมีทรัพย์สิน สองร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท หนี้สิน สองร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท หักกลบลบแล้วจึงมีหนี้เกินทรัพย์สินไป เจ็ดสิบหก ล้านบาท มีอดีตสส สิบสอง คนที่ไม่ได้ยื่นบัญชีทรัพย์สินต่อปปช ในจำนวนนี้รวมถึงพันเอกอภิวันวิริยชัย อดีตสสบัญชีรายชื่อและแกนนำคนเสื้อแดงที่เสียชีวิตลงเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา นี่คือบัญชีทรัพย์สินสุดท้ายที่เขายื่นไว้ต่อปปช.ค่ะ มติปปช.ให้ยุติเรื่องเมื่อผู้ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินเสียชีวิตลง ถือว่าไม่มีหน้าที่ต้องยื่นแล้ว ส่วนอดีตสสสิบเอ็ดชีวิต บางคนไม่ได้ยื่นบัญชีทรัพย์สิน เพราะถูกจองจำอยู่ในเรือนจำ เช่นจ่าสิบตำรวจประสิทธิ์ชัยศรีษะ อดีตสสสุรินทร์พรรคเพื่อไทย ต้องโทษคดีหมิ่นสถาบัน แต่คนกลุ่มนี้ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สิน โดยไม่มีข้อยกเว้น Hataikarn Treesuwan อมรินทร์ทีวี รายงาน